สรุปแม่เอาใบนี้นะ สวย น้องเขาจุของแล้วน้องเขา popular มากรุ่นเนี้ย ก่อนที่ราคาจะขึ้น ตามมาก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่จะมา unboxing มาอวดอีกแล้ว <laughs> ขี้อวดคักนี่มาก็มีพี่น้องขอมาก็อ่าน้องคนนึงเนาะแสดงตัวในเด้อบอกว่าถ้าวินนี่ ถ้าพี่วินนี่ไปซื้อของมาเพราะว่าสิเป็น unboxing กระเป๋าหรือว่าพวกเสื้อผ้าอีหยังแส่ถุงช้อปปิ้งอีหยังแส่น่ะก็มาเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งในเด้อนั่นเนี่ยนะคะพี่วินนี่ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อันนี้เปย์ตัวเองนะคะ <laughs> ในรอบสี่เดือนสามใบแล้ว แต่อันนี้นะเปย์ตัวเอง ปกติสามีจะซื้อไผ่นั่งสิซื้อให้แต่แต่งวดเนี้ยก็คือเที่ยวนี้เปย์ตัวเองนะมาดูกันเลยว่าเป็นอะไร มันเล้งมานานแล้วค่ะพี่น้องแต่ที่นี่มันเกิดจังใดแล้ว <laughs> มันก็เลยโดนป้ายยาเนาะไปเปิดไปพร้อมๆกันเลย นี่เป็นใบเสร็จนะคะ มันไม่ได้แบบว่าแรงมากนะใบเนี้ยไอราคาจับต้องได้นี่นะคะเป็นใบเสร็จว่าจะไม่ทำหรอก <laughs> เออเก็บไปโหลด unboxing ก็ได้เงินอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ <laughs> ไปเปิดไปพร้อมๆกันเลยนี่เป็นกระดาษห่อมานะคะทาดามันเป็นสินค้าที่สิ้นเปลืองอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะถ้าว่าใจรักอีหลีกะเนาะยังว่าล่ะ เอาลืมถ่ายรูปบ่ถ่ายดอก <laughs> เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ เขาฮิตมากเลยนะรุ่นเนี้ย ไม่รู้ที่ช็อปไทยมีหรือเปล่านะเดี๋ยวฉันคือบ่ถ่ายรูปละสูเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันนะทำไมฉันไม่ถ่ายรูปตอนบ่ค่อยเก่งเรื่องรีวิวหรอกคะบางทีกุชชี่นี่ต้องเช็คให้มันดีๆเนาะ ที่ช็อปไทยน่าจะ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย นะคะ แต่ที่ทางยุโรปสิถูกกว่าค่ะพี่น้อง อืม ใบนี้ เก้าร้อยแปดสิบ ยูโร ไปคูณเอาค่ะ สามสิบเจ็ด เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราจะเอาไปขายที่ไทยนะแม่เขาก็ได้ สิบ่ได้กำไรอยู่บ่ ที่ไทยแพงกว่า แปดพัน บาทนะคะ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย มันเป็นแคนวาสหอมหนัง ตรงนี้จะเป็นหนัง หนังไอ้เนี่ย เนี่ยกุชชี่แบบตะโกน อันนี้จะเป็นหนัง แต่ตรงนี้จะเป็นแคนวาสนะพี่น้อง อืม สายปรับได้เจ็ดระดับค่ะพี่น้อง แล้วก็ค่อนข้างที่จะจุของ มันเหมาะสำหรับใช้หน้าร้อนนะคะ เพราะว่ามันแบบสะพายแบบน่ารัก สะพายขึ้นไหล่เนาะนะคะ ขออนุญาตปรับ ปรับตรงสุดแล้วกันเนาะ โอ้ย เดี๋ยว มันเป็นสินค้า มันเป็นของใช้ที่ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองเงิน แต่ว่ามันต้องใจรักอะพี่น้องมักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนาะ small Ophidia shoulder ก็จะประมาณนี้ค่ะ อุ้ยทอง มันเหมาะสำหรับแบบ everyday look นี่ค่ะพี่น้อง อืม เนี่ยด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็น จี จี ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นหนังค่ะ ไม่ต้องตรวจ อ่ะ ลืมเปิดให้ดู ข้างในก็จะมีส่องใส่ บัตรส่องเดียวเนาะ ข้างในก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ เนี่ยส่งใส่บัตร เดี๋ยวเช็คของก่อน แต่ถ้าแบบ ไอ้นี่ก็จะต้องได้เอาไปเปลี่ยน เช็คดูดงดูได้นะพี่น้อง เพราะว่ากุชชี่นี่ บางใบนี่ต้องเช็คเบิ้งได้เบิ้งอย่างมันดีๆเลย โอเคไหม ขออนุญาตเช็ค เพราะคราวที่แล้วมันมีตำหนิที่สามีวินนี่ซื้อใบเนี่ย โอ้เดี๋ยว อันนี้ก็น่ารักนะคะพี่น้องเนี่ย อันนี้สามีซื้อให้อันวันวาเลนไทน์ใบเนี่ย ใบนี้ก็ราคาเท่ากันค่ะแปดร้อยเก้าสิบยูโรเนาะ แปดร้อยเก้าสิบยูโรสามหมื่นเท่าไหร่วะ <laughs> มันไม่ได้แพงมากนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเหมาะสำหรับ everyday look ใช่ไหมล่ะ งวดที่แล้วที่วินนี่รีวิวนะอันเนี้ย เก้าร้อยแปดสิบยูโรนี่ก็เก้าร้อยแปดสิบค่ะราคามันขึ้นนะเมื่อก่อนเก้าร้อยสามสิบตอนนี้มันขึ้นมาเป็นเก้าร้อยแปดสิบเนาะ ใบนี้ได้ ใบนี้วันเกิดวินนี่อันนี้คือสามีซื้ออันให้ <laughs> แล้วก็มีสาย แต่ถ้าวันเกิดวินนี่จะถึงสิได้เป็นแบบว่า อันนี้แน่นะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าราคาจับต้องได้ค่ะพี่น้อง บ่ถึงสี่หมื่นเนี่ยแต่ถ้าอยู่ไทยน่าจะสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเนาะแต่ว่าใบเนี่ยนะนะน่าจะเจ็ดหมื่น ใบนี้เกือบสองพันยูโรเนาะพี่น้องมีสาย คือสามใบเนี่ย <laughs> เกือบสี่พันยูโรนะสามสามพันเก้าร้อยสิบยูโรนี่แหละอืม ก็เกือบแสนหานะพี่น้องสาม <laughs> อย่าหาทำนะพี่น้องใจมันรัก ถ้าวันเกิดจังเอาจัดหนักนะเนี่ยอันนี้ก็สวยผ้าได้ ซื้อทองในห้าบาทไปแล้ว มันเป็นของใช้แบบฟุ่มเฟือย มีอวดให้ด้วย เพิ่งเข้าวงการค่ะ เออเดี๋ยวค่อยอันนี้ นี่พี่น้อง ต้องดูการเย็บดีๆเนาะมันมันน่าจะโอเคอยู่มั้งเนี่ยเพราะว่ากุชชี่มันจะอย่างนี้แหละ การเย็บต้องเบิ่งดีๆเพราะฉันก็เอาไปเปลี่ยนแต่โอเคอยู่ใบนี้อืม แต่ครั้งที่แล้วนะเอาอันนี้นะไปเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนตรงเย็บมันตรงไหนไม่รู้อะมัน ตรงข้างกระเป๋ามันเป็นหลอกๆเนาะต้องดูดีๆนะ <laughs> ที่กุชชี่มันไม่ค่อยละเอียดเหมือนหลุยส์วิตตองเท่าไหร่ไง อืม สามใบภายในสี่เดือนนี่สามใบนี่ก็ประมาณสามพันเก้ายูโรสามพันสามพันเก้าร้อยสิบยูโรกับแสนหาเลยพี่น้อง อันแต่ว่าอันนี้นะเปย์ตัวเอง สั่นละแค่นั้นละพี่น้องเอ้ยเออ สามีบอกว่า ที่แรกตอน วันที่ไปซื้อกลับมา <laughs> คิดแต่ว่าก็สิจมเนาะเออ นางก็บอกอืม ไม่เคยพอ <laughs> คงจะต้องมีไปเรื่อยๆจริงๆนะนี่แหละกิเลสแต่ละคนนะพี่น้อง จริงๆก็เอาเงินไปซื้อทองดีกว่าเนาะแต่ว่ามันก็มักแหมเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มีแฮงมันอุ่นใจ ใบนี้ก็น่ารักค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้ว เอาอันนี้ใส่กัน แต่วันที่วินนี่ไปซื้อน้องคนเนี้ย อุปสรรคเยอะอยู่นะ <laughs> จะเป็นเอียงดอก รถไฟก็เสีย โอ้ยก็สิไปฮอดร้าน รถไฟนั่งรถไฟไป สถานีอย่างเนาะมัน เขากำลังซ่อมนะแม่ก็ย่างบักไก่นึงก็สิไปฮอดร้านยังโอ้ยว่ะ กว่าจะได้น้องมาหาเลย พนักงานถามว่า เอาแชมเปญไหมฉันเอาว่าฉันว่าทางนี้แกแต่ว่าฉันท้องอยู่นะ เขาก็เลยแบบว่า โอ้ย เขาก็เลยไม่ได้เธอท้องอยู่เอากาแฟไปก่อนแล้วกันว่าฉันว่า เอส เอ ก็น่ารักมาก โอเค เดี๋ยวจะแปะรูปภาพ มันแน่นไปหรือเปล่า ใส่ดันทรง เดี๋ยวจะแปะวิดีโอวันที่ ไปช็อปให้ดูนะคะ สวยไหมพี่น้อง อวดคือเก่าละค่ะ ขี้อวดเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ในขณะนั่งรอ เอส เอ นะคะ วันนี้จะมาตำกระเป๋า <laughs> จริงๆบอกเขาว่าฉันท้องฉันอยากกิน แชมเปญ แต่ว่า เอส เอ บอกว่า no อยู่ท้องอยู่ เธอดื่มแชมเปญไม่ได้ ก็เลยเอากาแฟแทนแล้วกัน
Eins ist im Display, eins